อไปนี้เป็นราการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย ถึงถึงหกโมงเย็นแบบนี้นะครับกับสโลแกนแรงๆจีๆว่ากล้าถามก็กล้าตอบขอให้บอกเด็กหัวหมอครับกับความน่ารักความสนุกสนานวันนี้นะครับน้องๆของเราทั้ง3ท่านเป็นรุ่นจิ๋วๆทั้งนั้นเลยเมื่อกี้คุยกันแล้วแต่ละคนนี่ถามตอบฉับฉานมากก่อนที่จะพบกับน้องๆทั้ง3านะครับวันนี้เรามาพบกับคณะลูกขุนทั้ง3คนของเราก่อนเลยดีกว่าคนแรกนะครับ เป็นชู้ปีนะเมื่อวานไอ้อนจังหวัดโคราชนะครับน้องมุกนันทิดาสุขเจริญครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับน้องมุกครับธรรมดาตำแหน่งที่ตรงนี้ต้องเป็นของซองเหี่ยวฮะมาแบมเหี่ยวล้วนข้าเป็นใครอ่ะก็นี่ไงดูยนุกันที่ร้องเพลงปอบผีฟ้าช่องเจ็ดนนาฬิกอ่อนเนี้ยปอบร้องยังไงอะ กำมรพกเกิดไม่ทันจริงๆแล้วปอกผีป้าเขาบอกว่ามีเจเนเรชันลายหลายครั้งถางจริงเจเนเรชันนี้ลงโง่ได้ไหมหลังๆพี่ไม่มีลงโง่แล้วพี่ราคขาขึ้นต้นตาลแทนมีน้องมุกเป็นลูกของคุณเหมียวครับเข้าใจคนที่สองเลยคือคือโฟล์คสวัสดีค่ะเป็นครูสอนเต้นให้กับศิลปินดังๆมากมายนะครับเช่นเดิมครับแล้วบนหัวนี่ไปเอาอะไรมาติดหัวซิปโทรศัพท์มันสัญญาณไม่ค่อยดีเลยเอา เนี่มันซีดีแปดตู่ช้างใช่หรอครับมันไม่เป็นไรมันเป็นต่จริงๆนี่แหละค่ะก็ได้ยังไงอะๆๆวันนี้เป็นวันลอยกระทงรองเต้นท่าลอยกระทงวันเพ็ญเดือนที่สองเต้นตลิงเลียเฮ้ยไม่พอไ้เียที่ไหย พบกับคณะลูกขุนนี่สามของเราดีกว่าครูจินจินตนารหรือว่าครูจินริชนพิษไทยแดงริชนพิษไทยแรงสอนการแสดงด้วย <seja> ใช่ค่ะสำหรับเด็กอายุ5ถึง12ปีครับผมวันนี้นะคะยินดีนต้องรับ ผู้กอ,องทุกท่านที่ให้ใ,<ช>ให้เกียรตินะคะแล้วก็มาร่วมกิจกรรมมากมายของที่เนที่ไทยแลนด์เรื่องเน้องๆมีเป็นร้อยเป็นร้อยเดี๋ยวเชียรวันนี้ก็เช่นเดียวกันนี่ก็มาจากดฉากของพี่เหรอครับถูกต้องแ่าวนะจะมาพบกับน้องๆกันเลยดีกว่าน้องคนแรกของเราเอาเป็นหนุ่มของเราก่อนเลยแล้วกันอ่ะฮะอ่ะฮะล็อกอุลตราอุลตารออตาแมนปะครับชื่ออะไรครับชื่อเด็กชายพัฒนโธงกุลสกิฟต์ส่วคชื่อเล่นชื่ออุลตร้า อ๋อเรียนอยู่ที่ไหนครับสารศาสตร์ไม่ใช่บางบอนครับบางบอนนี่เองน่ารักน่ารกอยู่ดีด้วยนะอร่อยอ่ะคนต่อไปอ่ะคนที่สองของเราเลยดีกว่าเอาเป็นน้องบีมละกันนี่สาวเดียวของเราน้องบีมครับชื่ออะไรครับชื่อจริงอ๋ออายุเท่าไหร่ครับเจ็ดปีเกณฑ์ดีหนครับ ตอนนี้น <mini drained out> oh, so <c oughs> oh, ้องคีสาน้องน่ามโอสกาเลยดีครับน้องแอมมอนชื่อจริงชื่ออะไรครับับอเน่อโอโอไหครับที่ไหนครับผจสิอะไรครับน้องกแก้วครับชื่อจริงชื่ออะไรครับ อ๋อดูแลดูแล้ว่าวันนี้นาฟ้าเพาพูดยังพูดน้อยอยู่เพราะเป็นช่วงที่นาฟ้าเดินดินลงมาจากสวรรค์นะครับถูกงอ๋อเดี๋ยวปรับสภาพกันเลยไน้ำท่วมปรัอ๋อผมไม่กับตาจีนนะคะเม็ดกว่าจางเม็ดแล้วค่ะจริงป่ะเข้าเรื่องสุดยอดน่ารักมาก เนี่ยเดี๋วช่วงนี้น้องๆเราพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามาเขบช่วงคำถามในเบ็กง่ายดีกว่าตอนนี้พักกันสักครู่ครับกับรายการเด็กหัวต่อจะไปที่ไหนก็บอกสิคือสบายทั้งปีบริษัทคุณเธนบุรีจากการเราจัดไทย อบอุ่นมั่นใจเหนือกลางอีสานตตยเที่ยวสบายเที่ยวสบายไปที่ไหนก็บอกมาทริปไหนๆก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชนบุรีจำกัด0 28013211-14ถึง 14, โทรหาเราสิคะ กลับเข้ามาสู่รายการเด็กหัวหมอในช่วงคําถามเด็กๆวันนี้ครับกับคําถามแรกขอเชิญน้องน้ำฟ้าเอาคำถามมาที่หน่อยจ้าที่คำถามลูกถามในซอค่ะน้ำฟ้าน้ำฟ้าเดี๋ยวปรับในด้านในมุมนิดนึงครับต้องจุดชูก่อนใช่น้ำฟครับผมวพี่จะเอาคำถามเดี๋ยวมาถามน้องเขาไว้ววาน้องเขาตอบว่าแล้วทีนี้คำถามเป็นอย่านี้น้องน้ำฟ้าน้ำฟ้ามีนจะดังขึ้นอย่างแน่โอเคค่ะถามเลย คำถามแรกของเรานะครับวันนี้ฟังให้ดีนะครับน้องๆทั้งสามคนสัตว์ประหลาดหน้าตาเป็นยังไงใครจะตอบก่อนครับนี่น้องเลยนั่งรอมเลยแสดงว่าชอบดูการ์ตูนแน่สัตว์ประหลาดหน้าตาเป็นยังไงครับมาเลยไหน้องทำซอมบี้เลื่อนสองน้ำ ซอมบี้ต <ki> ัวแม่โอ้นี่ตอบไปแล้วโตัวแม่เก่งเก่งเก่งเมื่อกี้หน้าอะไรซอมบี้ซอมบี้แล้วก็ไหนทีนี้เดินสองสามแม่ขอจินใจคนที่สองของเราบ้างดีกว่าน้องอุ้นร้า ล้วมุนตราหน้าตาสัประหลาดเป็นย <Four> ังไงครับมีสองตาตัวดำๆมีแผ่นอยู่ที่หัวค่ะที่น้องพูดมันพูดใช่ที่น้องพูดนี่มันตัวนี้เลยเนี่ยคือสองตาสองตาสัประหลาดต้องมีสองตาใช่แล้วหน้าตาเป็นไง หน้าตามองน้องมองตัวดำดำด้วยค่ะตัวดำดำปัดแก้มชมพูตัวดำดำปัดแก้มชมพูมีแผ่นชมพูที่หนูคุณแกนั่นแหละเจ๊ป๊ะจริงๆริจีแบบที่เคยเห็นในการ์ตูนกี่แล่ะก็มีสองตามีเขี้ยวอยู่สองอยู่สองอ๋ออันนี้สับปะหลาดหรือยังอ๋อมีเขี้ยวอย่างนี้มีฟันปิดปิดหน้าผากแล้วก็มีพลังจิต โอ้โเนี่ยมาจากไหนเนี่ยเอามาจากเกม Alien s i e d a t o r โอ้โเกมเกม Alien Invader เอาคุณนะขับคนนี้มาด้วชื่อเกมว่าอะไรนะคะมเรื่องอะไรนะ i n v a t o r โปรโมอกันนี่แหละไใครโม่เอเดนนะคะ Adventure หน้าตาสับดาดเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วพระเอกเป็นไงในเกมพระเอกไม่มีครับอ๋อไม่มีให้เล่น เอเลีย่แล้วก็มีพีเดนเตอร์อะโอเคนอกนุ่ตาเก่งมากความที่ของเด็กก็จินตนาการต่างๆทั้งเห็นนะคะเดี๋ยวดูน้องบีนบ้างดีกว่าอาน้องบีนสปาร์ตหน้าตาเป็นไงลูกหน้ากวนวน้ากวนหน้ากวมอะไรนะมึงเหรอเคยดูการ์ตูนไหมครับ ก็ไม่เคยหรอกเพราะเขาเป็นอยู่นี่หูน้าเสมอไงค่ะเนี่ยข้าะต้มข้าวที่ดีกว่าน้องข็งคะถ้าสาบะหลานหน้าตาแบบนี้หนูคิดว่าหนูจะกลัวไหมคะแบบนี้แบบนี้กลัวพี่จะระงตัวเองแล้วล่ะนี่พี่ก็กลัวนี่พีนี่กอาอย่างนี้ครูจินครูจินกับครูโฟกันหนูกลัวอ่า คิดกตอะติ๊กต๊อกติ๊กตัอกติ๊กตัอกติ๊กตักติ๊กต๊อกตินะต๊อกตค๊กต๊อกติ๊กต้อกติ๊กต๊อก้ําฟ้าอ้าิ๊เต๊อจติ๊กต๊อกติ๊กร๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊นกติฟ้าเอก้ิ๊กต๊อ้าเคยตจอกตาดก่อนตน้าต๊อไติ๊กต๊อกติ๊กต๊วกตเคยเจอกลูก โอ้ยสตูดี้สตมดี้ใส่รองเท้าไหมครับใสฟางฟางไม่ใส่ฟางไม่ใส่มาสนันกันในความที่เขาเป็นเด็กๆครับผมแล้วเดี๋ยวเราพาชมดีวีสกูดีกว่าช่วงหน้ากับคำถามที่สองในรายการเด็กหัวหมอ ทางเดียวที่พาไปถึงที่เส้นชัยกื่นต่อต่อไปจุดหมายข้างหน้าเท่านั้นจะเหนื่อยล้าสักเท่าไรจะสู้สุดหัวใจไม่หยุดยั้งเมื่อจุดหมายจะทุ่มชไปใไปถึงวันนั้นในวัน เส้นทางเดินให้สดใสเพื่อมือคว้าระวังที่ฉันตั้งใจจะไปหาอยากอยยใหญ่อยากไปทิงดาวจะกินเน็บหนาวเงาคลายรเมื่อฉันมีเธออยู่รวมทางรวมฝ้าฟันใ้ใจฉันมีแรงและกำลังต่อไปเพราะมีเธอสร้างฟัน เด็กหัวหมอผ่านไปแล้วคำถามแรกนี่คำถามที่สองแล้วพี่ค่ะขออนุญาตนะคะทำไมคะนาาบ้านมุกร้องเพลงเพราะชิพอไ,ได้ค่ะแซมเปิลซินเะน่แซมเปิลฮะเสียเขาแล้วยังต้องเสียใจเธอซ้อนฉันให้เขา มันชิอเสียงเขเอค่ะแตมือหน่ิจักนักแม่ไปอยู่ดีไน้สวัสดีค่ะนผลยอมค่ะอะไร่มุกมไรนเจไหนมาเจมไปไหนมาเลยเราประเดิอะไรวันนี้วันลอยกระทงนี่ไง ไปหาซื้อกระทองไม่ทันค่ะก็คือว่าไปแล้วโหวคนเต็มเลยอะไรนะพุทธมณฑลตอนน<อ>ี้มันก็เวลาแล้วมันใกล้แล้วนะไปหาซื้อไม่ได้ก็เลยคว้าหมวกล้อมาแล้วก็จะต้องใช้มาโท่จะขอพอรอะไรอย่างเงี้ยแล้วโทรหรอว<อ>ะจะขอพอรอะไรใช่ไหม,อมอขอพอรให้ทาไดนะ้หน้าไม่ใช่อมาให้ทาได้ไม่ได้สองร้อยแปด อ่าใช่กระชนจรเลยวันนี้จะได้เป็นลูกขุนสี่คนเลยไหมอ่แล้วนะเดี๋ยวก่อนไม่ได้เมื่อกี้คุณจริงจรแกรูปชันใช่ไหมพ่แม่แม่คุิแเ่รารูป่ะแล้วลูกขุนจะมีอ่ะสามสคนนันไม่ได้ก็สามสี่คนไม่ได้ต้อสามคนเดี๋ยวให้น้องมุกอะไปเป็นนางฟ้าที่เรียกนางฟ้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนไปลูกมาแม่ ก่อนไปหร <là> ือก <fully> ่อนตายเนี่ยเข้าสู่ช่วงคําถามที่2ของรายการเราดีกว่าะ LIKE! ัน <lamps> นั้นต้องขอจากน้องนางฟ้าพี่เลี้ยงเคลียร์ให้ด้วยได่ไหมใด้ปะใด้ปะคมโอเคค่ะดีฟ้ากด้รับาเลยเขาไปเลยครับคุณลกร้ยใช่ค่ะต่อครับคำถามข้อที่2ถามว่าถามว่าพระจําวัดหมายถึงอะไรครับอ่าใครจะตอบฟังครับนี่เฮ้ยนั่งนั่ง เด็กแนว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 พระจำวัดหมายถึงอะไรครับพระเข้าวัดโอ้พระเข้าวัดจำวัดนี่อะเข้าวัดเราทำอะไรคะทำอะไรขุดเข้าวัดบ่อยไหมครับไม่บ่อยหรืเข้าวัดบ้างอะไรบ้าง อไม่ไม่ได้โอเคขอบคุณน้องไดมอกนะตเข้าวัดจรจวัดคนที่จริงรจริงรินจริงจอริ่จรรงนริงน้ิงจรยงริจงจริงจรงอริริงรริจริงจรงจริงจริรงริระริงจรงจอิงจริงจริงรรรรงรร ต่อไปน้องบินสาวน้อยเราดีกว่าพระจำวัดหมายถึงอะไรครับพระลูกค้นวัดหมอไจวัดครับจำวัดมไจำวัดมาไจำวัด้าอครัจำวัดาบจำวัดจำวัดาอะรจำวัะจำวัดหยงจำวัดจำอไดมจดยครับจำวัดงะไจำาวัดนครับจำวัดายงรจหะครับวัดจาะวัดหมาะหมายถึงพระที่ นอนอยู่ในกุฏิครับนอนและนี่เป็นคำถามที่สองของเราครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกับคำถามสุดท้ายของเราที่ากลับเข้าสู่รายการเด็กหัวหมอในช่วงคำถามสุดท้ายคำถามที่สามของเราครับมีอยู่ว่าน้ำฟ้าครับพี่งพี่งให้เงิน <c oughs> คำถามข้อที่สามถามว่าน้องๆจะลอยกระทงเพื่ออะไรครับให้ตอบก่อนับโอ้โหเก่งมากเลยได้น้องเนม่อนเหนาเยอะแล้วตั้งนั่งตั้งน้องอุตราบ้างอุตราน้องอุตราเอ็รกระทงอะไรครับเพื่อขอพรครับโอ้โหอก่งมากเลยครับขอพร่า ิ okay. 谢谢 okay. oh. However, mm ่งที่เราอยากได้ก็แค่ไม้รวยให้เพื่อนรักใรขอพาเมื่อกี้เราจะพูดว่าขอพรขอพรว่าให้ตัวเองทำอะไรเอ่ยร่ำรวยมีเพื่อนรักใคร่ดีดีแล้วก็เรียนอะไรเอีเียนเก่งาองัแบบนั้นเองครับผมไม่อไม่้ลัองยนี่ั้องนอนนอเีราเ่เพราะเราเปียนสวยอ น้องเดมอนครับน้องไดมอนจะลอยกระทงเพื่ออะไรครับขอพรขอพรเหมือนกันเหมือนกน้องเดมอนจะขอพรว่าอะไรครับจะไม่มีรอยเยอะไม่มีรอยเยอใส่เยอะแล้วน้องเดมอนจะใส่อะไรลงไปในกระทงเวลาขอพรอ่ะบางคนก็ตัดผมตัดเล็บใส่ไปในกระปุงด้วยแล้งเดมอนจะตัดอะไรใส่ลงไปตัดคิ้วไหมไม่ได้เสียงกระเบน้องน้อยจากน้องหน้า ว่าน้องบีนรวยน้องบีมจะมากระทงเพื่ออะไรครับขอพรเหมือนกันจะขอพรว่าอะไรอาอนาคตของชาติเด็กต้องเรียนหนังสือเก่งใช่แล้วก็หนูจะไปรอที่ไหนครอที่แม่นะสุดไปแล้วก็ใครไปลอกับพ่อกับแม่ใช่ ไลูกโป๊กเมไปลอยยังคานแล้วเหมืนทักกเลยอ่ะเอสร็จแล้วก็ไงให้กับน้องบินครับน้องน้ำฟ้าเสร็จะลรวก็ชมมือลูกใช้กระท ung อะไรอ่ะใบตองหรือว่าใช้โป้งหนูขอพรหรือเปล่าคะขอพรว่าอะไรเอ่ยเก่งมากเก่งมากลอยกระทงเสร็จแล้วต่อไปลานทานค่ะ ตองคานกี่ถามน้องต้องบอกว่าโทรต้องใช้ใบตองใช่ป่ะใช่ค่ะเมื่อเห็นเมื่อกี้นั่งเรียนเมื่อเช้านั่งทำใช่ไหมใช่ค่ะไม่นานูกมไม่ได้ไ่พาไปไล่ผีกไปแล้วทั้งสามคำถามผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ถึงช่วงเวลาที่คณะลูกขุนของเราจะต้องให้คะแนนน้องๆทั้งสามคนแล้วเราจะเริ่มจากน้องคนแรกเอาเป็นน้องคนไหนก่อนครับกดมือเลยอ่ะอ้าวเอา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 อะน้องมุนต้าก่อนเลย น้องอูต้า่อนเลยนะครับตอนนี้คณะกรรมการมีคะแนนอยู่ในใจแล้วนะครับจำคำถามคำตอบทั้งสามคำถามที่ไปได้ไหมฮะคำถามแรกที่ถามว่าอะไรสัปหลาหน้าตาเป็นยังไงใช่ไหมใช่เลยเราตอบว่าอะไรครับตอบตอบว่าอิเป็นๆอย่างเงี้ยีเในเกมเรื่องอะไรนะ Alien vs Predator Alien vs Predator อ๋อ Alien vs Predator คำถามที่สองพี่ถามว่าพระจำวัดหมายถึงอะไร อยู่ในวัดนอ้องท่านเราจผทุ่มเมื่อกี้นี้ไปแล้วมีคะแนนหรือ,อยังครับมีคะ,ะแนนในใจแล้วถ้าพร้อมแล้วให้คะแนนน้องตุนทตาเท่าไหร่ครับนับหนึ่งสองสามยี่สิบหกคะแนนครับอโอ้งตาได้ไปยี่สิบหกคะแนน นี่เป็คะแนนนี่ถือว่าเยอะนะครับคนที่สองบ้าดีกว่าใครครับน้องบีมน้องบีมน้องบีมกก่อนลูไม่หรอกจะแกล้งนู้นโยกไปกับเพื่อนเลยน้องบีมตอนที่พี่ทำเนั่งเบึ้งเลยอ่ะพูดเล่นพูดเล่นตอนที่พี่ถามว่าสัปดาห์นดลเ็้า ไอเดียเขาเองไอเดียไอเดียเลือน้ถามเลยนะเราคนที่เชื่อเยนะได้ไหมน้องไดมอนหรือว่าลูกตาตอชนชื่อเนี่ย้นเราเดมอนก่อนเลยดีกว่าอจับประหลาดหน้าตาเป็นไงน้องเดมอนตอ่อนเด้านไหนแบบไหนหน้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ใช่แล้วพระจำวัดหมายถึงอะไรเมื่อกี้น้องตอบว่าอะไรนะไม่จำไม่ได้เข้าวัดเข้าวัดแล้วเอยกระทงขอพรว่าอะไรนะให้รวยให้เงินถ้าพร้อมแล้วคณะลูกคนณสามด้านให้คะแนนน้องไดมอนเลยครับพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเอ๊ เตะพิ่ีก่อนชอบเสิ้งเจมพี่เหมียวมาไม่จริงพเจนพี่เหมียวไม่รู้นะว่าใครตอบเก่งไม่เก่งคอั้งนันพาตไม่เตะใช่หกล้ามากเลยเจมเดี๋ยวถึงแม่จะเด็กเตพบงกันเลยกับน้องคนสุดท้ายบ้างดีกว่าโอเคค่ะอยาตะพี่น้องอุตต้าบ้างโอเตเตเยโดนเด็กเตะแล้ว โดนเ้ิ้นโดนคนตายนิ่ลาหน้าดำนีแล้วซาบลาน้าดมองแย่เฮ้ยดนมองดิซาลายหนตัวัดจ้มอยู่ไหนครับดอไรนะดจำบากับผัดจำบ้นแล้วขอบอลเราจะโมี้ขอไปแล้วอมแไ้มนะครับคะแนนสาระลูกขุนพร้อมอย่ไ้ครับถ้าพร้อมแล้ว ให้น้องบินเท่าไหร่หนึ่งสองสาม้ยี่สิองคะแนนครับน้องบิ <c oughs> น,น,นได้ยี่สิบสคะแนนโตกใจอ่ะ <c oughs> เป็นกังว่าโจทย์ของผมเป็นฝ่ายชนะลน้องน,นด้าะากหมอนีอ่นักกะาเด็กทำหน้าเหมือนสุดทาด้วยเอส หัวแมวทำได้ทำได้ทำได้ทำด้ทำได้คออเดี๋ยวเราทเเหมือนด้เยหน่ยครเยอะลูกหนึ่งได้นี่คือความน่ารันความสนสนานของนายกคุณนท่านนงคุณจนค่ะได้ค่ะได้ได้ สำหรับผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่สนใจจะให้ลูกหลานของท่านนั้นได้มีความกล้าคิดกล้าแสดงออกนะครับติดต่อมายังทีง่ามเมี่ยวก็ได้ใครที่อยู่ในกรุงเทพนะครับหรือว่าใครที่อยู่ทางสายอีสานโคราชนี่ก็เป็นอันนี้คืออันนี้คือเรียนการแสดงใช่ใไฟสาลเรียนทานตุจินครับผมเขาในกรุงเทพก็เรียนจากครูเมี่ยวพระรามสองอ่าแล้วก็ง่ายๆเลยครับติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ,รบและสําหรับช่วงหน้าเทปหน้าเสาหน้านี้สุดยอดครับ กับ3เด็กอัจฉริยะหัวกะทิที่เราคัดเอาผู้ชนะของแต่ละอาชยพ oh, oh, oh. เอามาเจอกันในเสาร์หน้าเลย <Huh. S 1> สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับใครที่ติดตามชมไปทางนั้นย้อนดูได้ทาง u t u b e เลย <Huh. S 1> วันนี้รายการเด็กหหมอราไปก่อนพบกันใหม่วันเสาร์หน้ากับรายการเด็กหัว <'s>

สิ่งที่จะฝากไว้ก็คือว่าอย่าลืมนะคะแต่ทงนี้ขอให้เราจะทวงวันนี้ขอให้มีความสุขที่สุดในปีนี้บ๊ายบาย